ครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวสาธารณสุขศรีสัตว์นะครับ วันนี้นะครับพอดีได้ไปอ่าน ใน Facebook ของอาจารย์จิ๋วนะครับ ได้โพสต์มาเกี่ยวกับเรื่องของ โครงการจัดรณรงค์ให้วัคซีน เอ็ม อาร์ เข็มที่สองนะครับ ในเด็กอายุ สองจุดห้า ถึง เจ็ด ปีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องทำกันนะครับ ทีนี้ อาจารย์เขาก็ได้โพสต์ Query นะครับ เอส คิว แอล ที่ใช้ในการจัดการกลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำพวกเรานะครับในการใช้งาน Query ตัวนี้นะครับ อย่างง่ายนะครับ กับโปรแกรม Navicat นะครับ ที่ที่เราเคยได้ ทำกันในหลาย ๆ ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ทุกเครื่องมีโปรแกรม Navicat อยู่นะครับ ก็สามารถทำการ Copy นะครับ โดยเลือกตั้งแต่ Select นะครับ ไปจนถึงจนจนหมดชุดคำสั่งนะครับ คลิกขวา Copy นะครับ ปิดนะครับ ปิด ทั้งหมดเลยนะครับ เปิดโปรแกรม Navicat นะครับ ที่เราใช้งานกันนะครับ อันนี้ ต้องต้อง sync กับเครื่องที่มีฐานข้อมูลอยู่นะครับ ก็คือต้องไปฐานข้อมูล เจ เอช ซี เอส นะครับ จากนั้นไปที่ Query นะครับ อันนี้เป็น Query ที่ที่มีอยู่บางท่านอาจจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะทำ Query ใหม่เลยนะครับ กด New Query นะครับ แล้วก็ คลิกขวา Paste นะครับ Paste ชุดคำสั่งเมื่อกี้นะครับ เท่านี้ครับนะง่ายๆนะครับ แล้วก็กด Run นะครับ โปรแกรมก็จะ ทำการคำนวณกลุ่มเป้าหมายให้นะครับเนี่ยครับนะ ก็จะ ง่ายๆนะครับ ออกมาได้ประมาณ ไม่ไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ประชากรของthachaiก็ หมื่นกว่านะครับ อันนี้ก็ ออกมาอยู่สองสามร้อยกว่าคนนะครับ นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถนำ รายชื่อพวกนี้นะครับ ไปใช้ได้นะครับ เช่นให้อสมไปสำรวจนะครับ ว่าอยู่จริงไหมนะครับ ในการเตรียมความพร้อมเนาะ แล้วก็ หรือว่ามีคนอื่นเพิ่มเติมเนี้ยนะครับ เราจะได้เอาไปคำนวณเป้าหมายในการเบิกวัคซีนออกได้นะครับนะซึ่ง Query เนี่ยจะใช้เลือก type ประชากรที่ type หนึ่งกับ type สามนะครับ แล้วก็วันเกิดนะครับ ก็จะ ตามนี้นะครับนะ อันนี้ก็แปลงเป็นพศกันเอาเองนะครับ แล้วก็จะแยกหมู่ให้ด้วยนะครับ มีบ้านเลขที่มีสามหลัก มีอายุ มีวันเดือนปีเกิดนะครับ มีชื่อนามสกุล นะฮะ อ่าแล้วก็จากนั้นเราจะส่งออกนะครับ ไปที่ Export Wizard ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่เอาไป Excel แล้วกันนะ กดติ๊กที่ Excel กด Next นะครับ อ่าก็จะให้เลือกตำแหน่งที่จะส่งไฟล์ออกนะครับ บริเวณที่ Export to นะครับ ติ๊กตรงจุดๆนี้นะครับ อ่าอันนี้ผมจะเซฟไว้ที่ Desktop นะครับ ก็เลือก Desktop ตั้งชื่อนะครับ ตั้งว่า เอ็ม อาร์ แล้วกันนะ เอ็ม อาร์ ห้าแปด นะครับ กด Save นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นตำแหน่งที่จะเซฟนะครับ กด Next ทีหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันนะครับ แต่ตรงนี้ให้เลือกนะครับ ว่าเราต้องการเก็บหัวข้อตารางไว้นะครับ ก็คือหัวข้อตรงนี้นะครับนะจะได้ไม่งงนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ จากนั้นกด next นะครับ แล้วก็ start นะครับ ก็จะใช้เวลาไม่นานนะฮะ เนี่ยเสร็จละนะครับ ก็กด close ไปนะครับ ตรงนี้นะครับ query เนี่ย ถ้าเกิดปิดแล้วเนี่ย เราสามารถเก็บไว้ใช้ได้อีกนะครับ ก็คือไปที่ไฟล์แล้วก็ save นะครับนะ save อ่า save เป็น เอ็ม อาร์ ห้าแปด หรือว่าชื่อที่เราอ่าเรา get นะฮะนะแล้วก็ปิดไปเลยนะครับ ปิดไปเลยอ่าตรงนี้ก็จะมีอ่าไฟล์ Excel ขึ้นมาอยู่ไฟล์หนึ่งนะครับ พอเราเข้าไปดูก็จะเห็นนะครับว่าเป็นรายชื่อทั้งหมดนะฮะแล้วก็ตรงนี้เราก็ไปทำการปรับแต่งได้ตามใจชอบนะครับในส่วนของ สิบสาม หลักจะขึ้นมาเป็นตัวเลขผสมแบบนี้นะครับ ถ้าต้องการให้มันคืนเป็นเลข สิบสาม หลักเหมือนเดิมก็แท็บที่หัวตารางแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ไปที่จัดรูปแบบเซลล์นะฮะเลือกเป็นตัวเลขนะครับตำแหน่งลบออกเหลือศูนย์นะครับ กดตกลงก็จะได้ สิบสาม หลักนะครับ ก็จะสามารถนำไปใช้งานได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ จะเพิ่มจะลดช่องก็แล้วแต่นะครับนะก็ง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบการแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณอาจารย์จิ๋วนะครับ ที่ช่วยโพสต์ query ดีๆให้เรานะครับ ได้มาใช้งานกัน ขอบคุณครับ